ไม่เป็นไรนะครับ เชิดหน้าเข้าไว้ครับมันเป็นเกมที่หกเองแล้วก็เล่นได้ดีแล้วนะฮะมองไงเกมนี้ครับตอง
ก็ แพ้ก็ต้องยอมรับว่าแพ้ครับ ก็ไม่เป็นไรก็เรามีข้อเสียตรงไหนเราก็ต้องไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีกว่าเดิมครับผม
ครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้สามคะแนนเราไปมองเกมที่จะออกไปเยือนทีมสงขลาในโตโยต้าลีกครับนะฮะ
ครับก็ ยังต้องเดินหน้าต่อครับผมก็ยังไงก็ยังไม่จบ ก็ แมตช์นี้ก็เป็นก็เป็นในแมตช์หนึ่งที่มันที่เราแข่งเสร็จแล้วก็ผ่านไป
อืม
ก็เราก็ต้องมองเป็นในในแมตช์หน้าก็จะเป็นโตโยต้าลีกครับ ก็จะไปเยือนสงขลาครับผมก็ยังไงพวกเราจะทำเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับเส้นทางการลุ้นแชมป์มันยังอีกยาวไกลเราค่อยๆไปกันแล้วกันนะครับฝากอะไรถึงข้างหลังครับวันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย คนครับตอง
ครับก็ขอบคุณครับขอบคุณที่มาส่งเสียงเชียร์พวกเรากันอย่างกันอย่างสุดเสียงสุดพลังครับผมก็ยังไงขอโทษแทนเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วยที่ที่ไม่สามารถเก็บสามคะแนนไปฝากแฟนบอลได้ครับผมก็ยังไงขอบคุณในทีมที่ที่ติดตามเชียร์พวกเรายังไงก็ขอกำลังใจต่อไปด้วยครับผมขอบคุณครับ
โอเค thank you ครับน้อง